เทระวัตต์ เอนเนอร์จี ผนึก สี่ พันธมิตรชูบริการ One Stop Service จากแบรนด์ชั้นนำระดับโลก เปิดตัว SigenStor All-in-One โซลูชันระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมแบตเตอรี่และ เอ ไอ อัจฉริยะ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Sigenergy ครั้งแรกในประเทศไทย เทระวัตต์ เอนเนอร์จี หรือ TE ศูนย์รวมโซลาร์เซลล์ครบวงจรจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ผนึก สี่ พันธมิตรชั้นนำในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด ชูมาตรฐานการให้บริการ One Stop Service ครอบคลุมทั้งแผงโซลาร์เซลล์ อินเวอร์เตอร์ อุปกรณ์ติดตั้ง และมีศูนย์กระจายสินค้าครอบคลุมทั่วประเทศ พร้อมให้คำปรึกษาออกแบบติดตั้ง ไปจนถึงบริการหลังการขายและการรับประกันที่ยาวนาน ตอกย้ำความร่วมมือกับผู้นำในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดระดับโลก ลงนาม เอ็ม โอ ยู เป็นตัวแทนจำหน่าย เจ เอ Solar ผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ชั้นนำระดับโลกใน Tier วัน และเป็นตัวแทนจำหน่าย Sigenergy ผู้พัฒนาโซลูชันพลังงานแสงอาทิตย์แบรนด์ชั้นนำระดับโลกรายแรกในประเทศไทยค่ะ
วันเปิดตัวเทระวัตต์ เอนเนอร์จี นะครับ เรามีธุรกิจดำเนินกิจการด้านจัดจำหน่ายสินค้า และโซลูชันทางด้านพลังงานสะอาด โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของโซลาร์เซลล์ครับ อุปกรณ์หลักๆของเรา มีแผง เจ เอ Solar มีอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Sigenergy นะครับที่มาเปิดตัววันนี้เช่นกัน แล้วก็มี Solar Mounting ที่มีความแข็งแรงทนทานรับประกันยาวนานถึง ยี่สิบ ปี และอีก สอง รายการจะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟสำหรับโซลาร์เซลล์ซึ่งมีคุณภาพสูงเช่นเดียวกัน และสุดท้ายเรื่องของความปลอดภัย เรามี ยี่ห้อ Advanced ครับ เป็น Rapid Shutdown แล้วก็เป็นเป็นตัว Monitoring ของแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ติดตั้งหรือเจ้าของบ้านผู้พักอาศัยครับ ในส่วนของ เทระวัตต์ เอนเนอร์จี เนี่ยเราเกิดขึ้นได้เพราะมี สี่ partner มารวมกัน ต่างฝ่ายต่างเชี่ยวชาญในด้านธุรกิจโซลาร์เซลล์กันอยู่แล้ว แล้วเราได้มาเจอกันเพื่อจับมือและผนึกกำลังในการ เพิ่มพูนศักยภาพ การให้บริการด้านพลังงาน ด้านการจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในกลุ่มลูกค้าหลักของเราเป็น กลุ่มผู้ติดตั้ง หรือทางภาษาของพวกเราเรียก อี พี ซี นะครับ หรือบางกรณีอาจจะเป็นโครงการใหญ่ที่ทางทางเจ้าของโครงการอาจจะมาติดต่อจากทางเราเองเพื่อเราให้ให้เราเป็นคนออกแบบโซลูชันเหล่านั้นให้ ซึ่งเรารับประกันครับว่าโซลูชันเหล่านี้ เป็นโซลูชันที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ และมีความปลอดภัยสูงที่สุดในตลาดปัจจุบัน นะครับ โดยหลักแล้วเน้นย้ำของสี่บริษัทเราเนี่ยครับต้องการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ต้องการส่งเสริม carbon neutrality ของ carbon neutrality ของประเทศ ต้องการส่งเสริมให้ประเทศเราใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เราเรียกว่า อาร์ อี ร้อย นะครับ แล้วก็ในอนาคต เราจะส่งเสริมโซลูชันเหล่านี้ครับเข้าไปที่ทุกหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชน ให้หันมาสนใจการใช้เทคโนโลยีการเก็บพลังงาน เพื่อนำไปใช้ใน ในช่วงเวลาที่แสงแดดอาจจะน้อยหรือฝนตกหรือตอนกลางคืน นะฮะมันก็จะทำให้ทุกๆที่เนี่ยเป็นการใช้พลังงาน Green Energy อย่างที่แท้จริงครับ
ก็ทางแบรนด์ Sigenergy เราเองนะครับ เป็นแบรนด์ทางด้าน โซล่านะครับ หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับทำเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์และระบบกักเก็บพลังงานนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโซลูชันหรือว่า Product ของแบรนด์ของเราเนี่ยหลักๆแล้วนะครับที่ทำตลาดอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะมี สอง แบบหลักๆด้วยกันนะครับ แบบที่ใช้กับบ้านนะครับ แล้วก็แบบที่ใช้กับโรงงานนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันสิ่งสิ่งที่เรามั่นใจนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับด้านความปลอดภัยนะครับ ที่เราใส่เข้ามาไว้ในอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยของฮาร์ดแวร์เองนะครับ หรือทางด้านซอฟต์แวร์เองนะครับ เรามีการใส่ความปลอดภัยเพื่อป้องกันนะครับชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้งาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในด้านของโซลาร์อินเวอร์เตอร์ด้านเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ก็จะมีความอันตรายหรือความเสี่ยงทางด้านไฟฟ้าอยู่อยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะครับ ก็ต้องมีกันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Sigenergy เราใส่ใจด้านความปลอดภัยนะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้าน เอ ไอ นะครับ Intelligence ของเรานะครับ เรามีการนำ เอ ไอ นะครับมาใช้กับระบบนะครับ ระบบ ระบบ Monitoring System ของแบรนด์ของเรานะครับ ที่เรียกว่า My SiGen App นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ของเราเนี่ยมีการนำ เอ ไอ เข้ามา integrate ด้วยนะครับ แปลว่ามันจะช่วยนะครับให้ผู้ใช้นะครับได้ทำการประหยัดพลังงานมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่า เอ ไอ เนี่ยจะมีหน้าที่ในการประเมินนะครับ พฤติกรรมการใช้ไฟนะครับของผู้ใช้นะครับในแต่ละบ้านบ้านใครบ้านมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ เนี่ยจะทำการประเมินการใช้งานของผู้ใช้ไฟคนนั้นนะครับ แล้วก็สั่งการนะครับให้ระบบโซล่าที่ติดตั้ง ไปในบ้านเนี่ยก็คือทาง Sigenergy อุปกรณ์ของเราเนี่ย ทำงานนะครับเพื่อประหยัดค่าไฟได้มากที่สุด หมายความว่าผู้ใช้เนี่ยจะจ่ายค่าไฟน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ ตามที่อุปกรณ์เราติดตั้งไปนะครับผม
ครับทางเทระวัตเอง ก็ยินดีมากครับที่ทาง Synergy ให้โอกาสเรานะครับ Synergy เป็นแบรนด์ที่ พูดถึงนอกประเทศนะฮะ เนื้อหอมมากครับ <laughs> เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพสูงอยู่ใน top review ของของแต่ละแบรนด์ของแต่ละแบรนด์ทั่วโลกนะครับเรา คาดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะร่วมมือพัฒนาผลิตภัณฑ์และนำสินค้าของ Synergy ไปทำโครงการที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นโครงการระดับ ผลิตไฟฟ้าหรือเป็น microgrid ในที่ทำส่งเสริมร่วมกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งซึ่งก็ต้องล้อตามนโยบายของรัฐบาลของประเทศเรานะครับว่าเราอยากจะ เดิน งานด้านพลังงานสะอาดให้ มีประสิทธิภาพและความมั่นคง พร้อมความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง ในไทยนะครับ